กับสบายดีพ่อแม่พี่น้องกับสบายดีเพื่อทุกท่านที่เข้ามารับชมช่องน้องคำพี่น้องเอ้ยเมื่อนี้กะ พอได้ไปไสคือเก่าแหละพี่น้องเอ้ย มาเบิ่งอันอาน้ำพ้นเนาะเพิ่นเฮ็ดอิหยังผู้เดียวเพิ่น พี่น้องเอ้ย <coughs> เพิ่นเสียอันนั้นเนาะเพิ่นจ้างเขาเจ้าเฮ็ดอัน ห้องเฮือนให้พี่น้อง จักแล้วจนได้สั่งผู้เดียวเนาะ สั่งก็สั่ง
สวัสดีพี่น้อง
สั่งก็สั่งผู้เดียวพี่น้องเอ้ย
มอไซค์
แม่นเพิ่นหอนทรายผู้เดียวเพิ่น
ใส่ใส่เปียก
แม่นในคลองเขานี่อันนี้ในน้องบัวนี่บ่
อืม
โอ้ไวอีหลีสุ
บอกเขาจะไปตักเอา ของเขาจะห้ากระแป้ง
โอ้ซุปเปอร์แมนจังไว แป๊บเดียวมาส่งวันนี่ มันก็หนักเลยเนาะ ผู้เดียวหอนกันบ่สองคนบ่ หากใครแต่มันออกง่าย
ไอ้ที่หายอยู่
อืม
คนปูนเด้อแดงเด้อ
อยู่กับใคร
กับอันนะพ่อเพิ่น กินน้อยบ่ เฮ็ดผู้เดียวพี่น้องเอ้ย บ่มีคนมาจับซอยเพิ่นเลยน้องคำก็ยากลูก ไอคิวงอแงเหมือน
เดียว
แม่น ไอคิวงอแงเลย
พอเห็ดไปเนี่ย มันมีเงินจ่าย
จักสิได้ส่ำใดแม่นงบบ่หลาย
เอาใช่เนี่ย
อืมเอาใส่แห้งก็เอาง่าย ไปพี่น้องให้พาพี่น้องไปเบิ่งเอา อันนี้ตู้พอน้องไอคิวตั้งแต่แต่เป็นบ่าว ก็บ่ได้ใส่ตู้ สั่งผู้เดียวพี่น้อง
คนปูนเด้อแดงเด้อ แม่คนเลย
กันสิคนปูนั่น เอาพาพี่น้องเลาะเบิ่ง อันนี้ตู้หญ้าเนาะ เพิ่นนักไปอยู่ไทยแล้วเพิ่นบ่ได้มา บ่ได้เอาสายยางเข้ามาในพี่เนาะ
อยู่อ๋อ
อ๋อ เพิ่นเฮ็ดผู้เดียวเพิ่นพี่น้องเอ้ยจักสิได้ส่ำใดแหละ งบก็บ่หลายเนาะ
เบิดงบกับยาอีกว่ะ
แม่นบ่แล้วซ้ำเรือนกะ แค่แต่เทใส่มันก็บ่เปื้อนนั่นน่ะเนาะ สาบเบิดบ่ทางในนี่ถ้าแม่นทางในนี่ แถวนี้แหละ
จักแหละ ตามงบ
อ๋อ
เบิดงบก็เฮ็ดมาเบิดงบก็เท่านี้แหละ มีเงินก็
แถวแต่ห้องก็ยังไคเนาะ
เฮ็ดห้องก่อน
อืม
ก่อนตุ้มหัวนะ
ขี้ฝุ่นหลายมันไกลหนทางเด้พี่น้องเพราะมันเป็นช่องว่างอยู่ในนี้
มีเสื้อผ้านะ
เสื้อผ้า
มีหมด
บ่มีตู้ใส่คือเก่าแล้ว
อืมซื้อตู้อีกบ่ หาเงินซื้อตู้
อืม
หนูกัดเสือมันก็มี
หนูกัดเสือพังเด้อพี่น้องเพิ่นว่า
หนูกัดเสือมันจับ
หนูกัดเสือน้องน้ำฝนนั่นทั้งแมงแมงสาบนำพุ่นน่ะ ลังกะซีก็บ่มีเอ่อปองเอี่ยมก็เอาลังกะซีเอา
เด้อ
แม่น
หมูของกองจริง
อืมเดี๋ยวจะคนมาทางนี้
ๆเด็กหูก็เนาะ
ตะกี้กับเพิ่นก็นอนทางในแหล้วเนาะเพราะว่าแล้วกับสร้างเพิ่นมาเพิ่นก็เลยย้ายขึ้นไปนอนอยู่เทิงเรือน เรือนหลังใหม่นั่นแหละพี่น้องเอ้ยที่เราไปพาน้องไอคิวไปอั่นแคนอู่ไว้น่ะ <coughs>
หมด
แม่นฮ้อน แดดแหมๆมื้อนั้นหักแดดบ่แรงแต่แหม บ่มีลมซ้ำ เพิ่นก็ก่อไว้อยู่เนาะเพิ่นสาบผู้เดียวเพิ่น เราเฮ็ดในใจสมคืนนี่ว่าเบิ่งย่างไปเบิ่งกะ
แคบๆมันมาหอมกัน
อ่ะสำคัญแล้วก็ห้องในในทางในน่ะ ห้องน้อยแล้ว ได้แต่ที่นอนกับ
แล้วว่าอยากทุบออกที่ห้องเป็นที่ห้องใหญ่เลยเอ๊ะคือว่าให้ทุบ
บ่แม่นนี่แค่แม่นแอบมานี่ก็ได้นี่
เอ๊ะบ่ให้เอ็มบ่ให้เฮ็ดอันนี้ก็คืออันไหนเอียงเอ้ย
<laughs> เพิ่น
สิไปเฮ็ดเอียง สิไปเฮ็ดแค่
กินกาแฟอีกแล้ว เฮ็ดผู้เดียวเพิ่นพี่น้องเอ้ยต่างคนก็ต่างเฮ็ดให้งานบ้านนะ อันนั้นกัน อ่ะน้องไอคิวก็มาเอ้ยเป็นหยังลูก
คิว
คิว ไอ้มาลูกหมู <laughs> ไอ้ลูกหมูเป็นหยังเฮ้ย งี่เง่าพี่น้องเอ้ย
สงสัยอยากกินนมอยากอาบน้ำอาบน้ำนอน
เออถึงใส่อาบน้ำ แม่น
หมดเวลา โอ้ สบายดีพี่น้อง
<laughs>
สวัสดีปะลุง
คิดว่าเด็กที่ตรง
สบายดีปะลุงสวัสดีปะลุง
สวัสดีปะลุงไหมไหม เอ้ยไอ้ลูกหมู
ตาคือกันอยู่บ่
ฮ่าฮ่าฮ่าสิสัวพอเลยเซ็ตเซ็ต
อืม
เซ็ต
หนานะ มันอึ้ง
อยากนอนเลยสงสัยงี่เง่าอยากอาบน้ำเลยแหละ
นอนเลยนอนเลย
กินนม
คนปลูก
อมกิน
พี่มาอยู่ทางผีก็ได้
ปวด มาไม่ได้ขี้ตมมาเลยปูนมา
ตู้จะบ่เฮ้ยนี่นะ ปูมีแต่ขี้ฝุ่นขาวใครวะ
มันนูเขาไปกัดเสืออยู่
อ้าวหนูเขาไปกัดแล้วปะจัก
เกี่ยงเขาไปใจ
หนูเขาไปกัดเครื่องแล้ว
ว่ามันคือสีแตกตัวมาไว้ใช่ป่ะ
อืมมาไว้ซะก่อน บ่มีส่วนเนาะ
ไม่หรอก
ส่วนงัดงัดเอาอยู่เพิ่นนะ
น่ากันไปเอง
อืม
โอ้ยมันใช่
เมื่อย
แม่นเพื่อสิแลกผู้เดียวพี่น้องเอ้ย สร้างสร้างเพิ่นก็สร้างระบ่าวหั้นแหล้วเพิ่นก็มาซอยจักเพิ่นสิเอานำเท่าใดแหล้วเนาะ เพราะว่าเงินบ่หลาย
เป็นโคมเลย
เขาเจ้าต้องใส่เพดานอยู่เทิงเนาะมันจั่งสิขี้ฝุ่นบ่เข้าได้นี่ คันซั้นขี้ฝุ่นเข้าคือเก่า ขี้ฝุ่นหลายคือว่าหลายเรือนใกล้หนทางเนาะพี่น้อง จักซอยแนวใดเนาะ
มาไว้ทุกคน
อืม มาไว้ซะก่อน
ปูน ก่อน
นี่ก็คือกันนั่นแหละพี่น้องเอ้ยยังบ่ได้แล้วนั่นก็ได้ ไอคิวน่ะก็แนมแนมเบิ่งแม่นะ คิวเอ้ยปวดกันหัวบ่ เอ้ย คิวเอ้ยหิวนมบ่เอ
อ้อ
อ หิวนมบ
อืม่ อืม
ยุงกัดแก้มเพิ่นตั้งแต่อยู่เฮือนแม่ใหญ่จื้นบ่
อืม
คิว พี่น้องคลิปนี้เราก็จะอำลาพาจากพี่น้องไปก่อนเด้อคลิปหน้าพอกันใหม่พี่น้องเอ้ย ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องน้องคำแหน่เด้อฝากเป็นกำลังใจต่อไปเนาะ
อืม โอ้โอ้
พาน้องไอคิวอาบน้ำก่อนบัดนี้
เออ
<laughs>
เออ
เอ้ยจ้ะแม่แหละปลาลุงเอ้ยไอคิวกันเลย
จะอาบน้ำเนาะ
แม่นคลิปหน้าพอกันใหม่เด้อสบายด
สบายีดี
เออ
พูดพูดจิกเลียวใช่